วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนครับ ทุเรียนของผมเป็น นี่ครับ ทุเรียน ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ปลูกด้วย ขี้วัวและขี้ไก่ครับ อายุมันสามปีแล้วนะ มันโตช้ามากเลย แต่ว่ามันแข็งแรงนะครับ ต้นนี้เป็น พวงมณีครับ นี่สามปีแล้วนะ เพราะผมจำได้ว่าผมปลูก ช่วงเมษาครับ มัน ปีที่ลานีญาเนาะ มันมีฝนตก ช่วงเมษา แต่ปีนี้มันเอลนิโน มันไม่มีฝนอะ ตอนนั้นผมก็เลยปลูกช่วงเดือนเมษาไปเลย ตอนนี้ก็ครบสามปีแล้ว ความสูงอยู่ระดับหัวผมอยู่ครับ ประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนอะ นี่พวงมณีนะ โตช้ามากเลย แต่อีกต้นนี่ครับ ต้นเนี้ย ปลูก ตอนแรกมัน มันขนาดมันมันเท่ากันเลยนะ อย่างเงี้ย เท่ากันอ่ะ อ่า แล้วตอนตอนนี้มันมันนำหน้าไปแล้วเนี่ย ทั้งที่อยู่สภาพแวดล้อมอยู่ใกล้ๆกันอ่ะ ได้ปุ๋ยได้น้ำอะไรแสงแดดเท่ากันเลยครับ ต้นนี้มันเป็นต้นจาก นี่ครับ เมล็ดอะไรนะ ทุเรียนบ้านของยะลาครับ จังหวัดยะลา โตเร็ว ถ้าถึงจุดของมันแล้วมันโตเร็วครับ ตัวเนี้ย นี่ดูสภาพ แตกต่างกันเลย ต้นพวงมณีนี่โตช้าครับ แต่อันนี้ทุเรียนบ้านโตเร็ว ทุเรียนบ้านเนี่ยมันมีดีอย่างมันเขาบอกว่ามันทนมันแกร่งอะ ตรงตรงนี้ผมก็ว่าเออมันน่าจะใช่มันน่าจะจริงอะ มันตอนพอถึงเวลาของมันมันโตเร็ว แล้วมันแกร่งซะด้วยนะเนี่ย มันผ่านร้อน ผ่านอะไรมาได้แล้วเนี่ย น้ำก็ ปีก่อนๆลดน้อย น้อยนะ มันก็อยู่ได้ของมัน เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มสูงแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ ผมว่านะไอ้ไอ้ต้นที่ เป็นทุเรียนบ้านเนี่ยครับไอ้ไอ้ต้นเนี้ยนะ ผมว่าจะเสียบข้างเอาทุเรียนอื่นเสียบข้างเอาข้างหน้า เสียบเอาไว้ ตรงต่ำๆตัวเนี้ย นี่เอา ข้างบนปล่อยมันเป็นทุเรียนบ้านไป ทุเรียนบ้านมันมีดีตรงที่มันกวนอร่อยนะครับ ราคาขายมันอาจจะถูกเนาะเพราะว่ามันเขาว่าอาจจะเละๆ แต่พอมันกลายเป็นทุเรียนกวนแล้วมันราคามันขึ้นมาเยอะเลยครับ มันอร่อยอ่ะ เนี่ย ผมจะดูความแตกต่างระหว่าง ทุเรียนสองต้นเป็นการทดลอง นี่ของผมเองครับ เห็นกับตาเลยทุเรียนบ้านโต เพราะจุดจุดหนึ่งมันโตเร็วมากเลยตอนแรกมันต้นเท่ากันนะ ตอนนี้มาอืมไปเกินละนั่นนะ ตอนนี้ก็ทุเรียนบ้าน อีกต้นใกล้ๆกัน อันนี้ น่าจะสอง ปีมั้งครับ เกือบเกือบสองปีไม่ใช่สองปี อืม ทุเรียนปลูกยากครับแต่ไม่ยากเกินความตั้งใจของเรานะครับ ของคนอื่นเขาสามปีนี่ต้นเริ่มเทิมกว่านี้อีกของผมได้แค่นี้นะ เพราะผมเป็นออร์แกนิกนะ อืมไม่ได้เร่งอะไรสักอย่างปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติ แต่มันแกร่งครับ เวลาถึงเวลาที่ผมไม่ได้ดูแลมันมันจะอยู่ด้วยตัวมันเองได้อะตรงนี้นะ สภาพแวดล้อมมัน มันจะเหมาะสมละ โอเคครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมา ส่องดูทุเรียนบ้านกับ ทุเรียนพันธุ์เนาะ เป็นพวงมณี ความเจริญเติบโตของมันก็ เติบโตช้านิดหน่อย ครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูช่องผมแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับให้ให้เป็นกำลังใจผมหน่อยครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำนี่ครับคลิปอะไรออกมานะครับ ยังไงก็ ช่วยกดๆกันด้วยละกันนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ